สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้กำลังรับชมนะครับ ช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับผม มื้อนี้ก็มาป่ามันนะครับ พี่น้องเป็นป่ามันนาคือเก่านะครับ ผม นี่นะครับ ป่าใหญ่เลยนะครับ ทางพุ่นไถมาแล้วนะครับ ผมเหลือแต่สิไถเริ่ม ให้นี่นะครับ ให้ต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ หัวอีกคือเก่านะครับ ผม เป็นหัวมันพันธุ์อีเหลืองน้อยคือเก่านะครับ ผม ที่จงไว้นะครับ อ่ากลางเดือนนะครับ ผม กลางเดือนถึงปลายเดือนนี้นะครับ ผม นะครับ พี่น้อง กู้นี่ ครับจงไว้นะครับฮอดกลางเดือนนี้ถึงปลายเดือนนะครับ ผมพี่น้องสิพอดีพอดีนะครับ ผม อ่าถ้าราคาบ่ลงก่อนนะครับ นะครับ ผมพี่น้องคัน กู้หลังสงกรานต์เลยนี่ก็หัวก็สิบ่ปานใดนะครับ พี่น้องก็ สิบ่แก่ปานใดนะครับ แล้วก็น้ำหนักก็สิบ่ดีปานใดนะครับ ผมแต่ว่าคันกลางเดือนนี้นี่รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นหลายเติบนะครับ พี่น้องนะครับ ใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วก็ หัวแก่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวพ่อลูกสองสิพาดึงเบิ่งนะครับ แปลงนี้นะครับ เหลืออยู่สองไร่นี่นะครับ ผม ของมื้อนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับแปลงนี้ก็ หัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ พี่น้องเพราะว่า เพิ่งได้กินน้ำนะครับ เป็นดินทรายขาวบัดนี้ แห้งนะครับ นี่นะครับ ดึงขึ้นสองเงานะครับ ผม หัวกระรุ่นนี้นะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผม อ่าสำหรับเรื่อง ลำมันนะครับ ที่พี่น้องถามกันมาหลายๆนะครับ พี่น้อง คอมเมนต์ถามพ่อลูกสองนะครับ ในคลิปนะครับ ผม อ่าลำมันนี่ ก็หลายอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ผมนี่นะครับก็ ต้นสั้นๆจังซี่นะครับต้นน้อยๆนี่นะครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้เอาไปปลูกนะครับ พี่น้องมันอายุสั้นนะครับ ก็คือว่าเอาถิ่มเลยนะครับ พี่น้องนะครับ เอาถิ่มแล้วก็ไถกบนะครับ เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นเลยนะครับ ผมสำหรับพี่น้องที่ถามว่ามีพันธุ์บ่นะครับ เอาไว้ปีหน้านะครับ มีแน่นอนนะครับ ผมฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามกด ในช่องพ่อลูกสองบ้านดอนนะครับ ผม ฝากกดติดตามไว้นะครับ ผมเดี๋ยวปีหน้าถ้าตัดลำนะครับ พันธุ์นี้นะครับ ผมพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับ กับเกษตรศาสตร์นะครับ ผมส่วนมากทางบ้านพ่อลูกสองก็จะมีนี่นะครับ M ซี เอ็ม อาร์ นี่ มีเล็กๆน้อยๆนะครับ พี่น้องนะครับบ่หลายนะครับ แต่ว่าพันธุ์อีเหลืองนี่หลายนะครับปีกายนี่ นะครับ คนมานะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ผมมาซื้อนะครับ หลายนะครับ พี่น้อง ตัดไป ประมาณ ตามที่พ่อลูกสองกู้ก็เกือบ ร้อยสองร้อยไร่นะครับก็ ตัดเบิดนะครับได้กู้แต่ต่อนะครับ ผม เพิ่นก็เอาไปปลูกหลายนะครับ นะครับ ไปปลูกลงไร่นานะครับ แต่ว่าฝนนั่นบ่ดีนะครับ พี่น้องก็ตามปีตามเดือนนะครับ สำหรับมันนานี่ก็บ่อยากให้พี่น้องลงทุนหลายนะครับ ใส่พอสมควรนะครับ ผมปุ๋ยนะครับ ใส่พอสมควรแล้วก็รองพื้นเทื่อเดียวก็ได้นะครับ ผม แล้วก็รอฝนอย่างเดียวนะครับ ก็ได้ผลดีคือกันนะครับ ผมถ้าบ่จำเป็นก็บ่บ่เพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่า อ่าเป็นมันอายุสั้นนะครับ อายุสั้นแล้วสิกินปุ๋ยกินฝุ่นบ่เบิดนะครับ พี่น้อง นะครับ ถ้าลงทุนหลายก็เสี่ยงกับการขาดทุนนะครับ นะครับ ลงทุนพอดีพองามนะครับ ผม เทื่อใดปีใดแล้งคือปีนี้นะครับ ผมก็ขาดทุนหลายหลายคนอยู่นะครับ ผม พ่อลูกสองเองก็ขาดแน่อยู่นะครับ ผม ขาดคือกันนะครับ เพราะว่าแล้งนะครับ มันบ่เป็นหัวนะครับ เป็นหัวก็เป็นหัวซ่านะครับ หัวน้อยๆนะครับ ผม ก็เลย อ่า บ่ได้ผล นะครับ ตามสมควรปานใดนะครับ คุปีพ่อลูกสองก็ได้นะครับ อยู่ อ่า สามตันต่อไร่นะครับ นะครับ ที่เฮ็ดได้นะครับ ผม ปีนี้ก็ลงมาสองตันนะครับ กับสองตันห้านะครับ ผม ก็เลย อ่า ลุบนะครับ <laughs> บ่ลุบก็ บ่ได้หลายนะครับ พี่น้องนะครับ ผม บ่ได้หลายปานใดเพราะว่า ก็เป็นรถไถเจ้าของเองนะครับ ก็บ่ได้จ้างนะครับ ผมก็ก็เลย บ่ได้ลงทุนหลายนะครับสำหรับพี่น้องจ้างรถไถก็ก็หนักแน่นะครับ ผมปีนี้นะครับ ก็หนักแน่ นะครับ เพราะว่า ได้จ้างรถไถเพิ่นนะครับ ผม นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ถ้ามี อ่ามันหัวดีๆนะครับผมพ่อลูกสองกะทิ อ่าถ่ายให้เบิ่งมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับป่ามันแล้วก็ อ่ามาตอบคำถามนะครับ พี่น้องที่ถามมาว่ามีลำมันขายบ่นะครับผมตกลงเป็นปีหน้านะครับผมอ่าเป็นมันปีนะครับมีแน่นอนนะครับ นะครับผมฝากกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองลงให้เบิ่งแน่นอนนะครับผมตอนตัดลำนะครับเลือก อ่าเฒ่าแก่เพิ่นขายนะครับ พ่อลูกสองก็สิถิ่มเบอร์โทรนะครับ ติดต่อเพิ่นให้นะครับผม นะครับ ก็พี่น้องก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อสิได้บ่พลาดนะครับผม นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถามแล้วก็บ่มีหยังหลายนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องนะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับผม อ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่านะครับผมสำหรับเรื่องมันนะครับ คลิปนี้ขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับผม